อ่า
แล้วก็เข้าสรรพคุณทางยาหลายๆตัวหลายๆขนาดมากนะครับโดยเฉพาะยาบำรุงกำลังบำรุงลม
ครับ ครับผม ครับ
แล้วสังเกตนะครับยาพวกนี้ส่วนมากจะบำรุงกำลังบำรุงลมบำรุงหัวใจ
อืม อืม
ทำไมถึงเป็นยาบำรุงเพราะคำว่าบำรุงเนี่ยคือยาเสริม
ครับ
อ่าเป็นยาเสริมทีนี้เราทำวัตถุมงคลเนี่ยเราต้องหาของที่เสริมหนึ่งเสริมอำนาจเสริมพลังเสริมตบะเสริมบารมีมันสอดคล้องกับคำว่าหนุนดวง
อืม ครับ อื
อ่าเหนือดวง
มเหนือดวง
อ่าหนุนดวงเหนือดวง
ครับผม
อ่ายกดวงขึ้นไปได้ด้วย
โอ้ครับครับ
อ่าเนี่ยตอนนี้ครับทีนี้เราก็ต้องเอาวัตถุมงคลหรือว่าเอามวลสารพวกนี้เอามาใช้
ครับ ครับ
เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ในส่วนของการทำผงน้ำมันนะครับผมครับ
อ่า อ่ะอันนี้ล่ะครับเป็นอะไร
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้น่าจะปะปนกันมานะนี่ก็จะเป็นสกุลโกดเหมือนกันอันนี้โกดขมเหลาครับโกดขมเหลานะอันนี้ก็เรียกว่ากระดูกไก่ดำภาษาใต้เรียกว่าเฉียงพลา
ครับ ครับ
อ่าอันนี้ก็เหมือนกันพวกการพลูเกากี้วันนี้นะเป็นเครื่องและกวานอันนี้ครับนะ
อ่า ครับ
ลูกสมออ่าวันนี้ครับแล้วก็พริกล่อนวันนี้
ครับ